สวัสดีครับ อยู่กับผมต่อแต้มดั้มซิ่งครับ ไม่รู้น้ำมันเครื่องใครครับ แตกเต็มพื้นเลยพี่น้อง ใช่รถผมไหมวะ แต่นี่มันดำเลยเนี่ย เฮ้ย อันนี้น้ำมันเครื่อง ดูเนี่ย น้ำมันเครื่องไง รถผมไฮดรอลิกมัน ไฮดรอลิกดำมันรั่วอยู่ แต่น้ำมันเครื่องอะไม่รู้ของใคร แต่ที่แตกเนี่ยดูเต็มถนนเลยวันเนี้ย มันสาดเต็มถนนเลยนี่ ต้องให้เขาจอดแล้วบอกเขานั่นน่ะ ไม่งั้นงานเข้า พังเลย ยากเลยทีนี้ ของผมปั๊มไฮดรอลิกนะครับเนี่ย เนี่ยของผมปั๊มไฮดรอลิกมันหยดอยู่ แต่มันหยดแค่เวลายกดัมนิดเดียว แต่เนี่ย ดูดิ นี่มันรอยตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะเนี่ย เฮ้ย รถใครวะ พรุ่งนี้ผมจะไปทำไฮดรอลิกก่อน แต่ที่รั่วนี่มันน้ำมันเครื่องครับ เดี๋ยวรอดูอีกคันหนึ่งมาก่อน เนี่ย น้ำมันเครื่องไม่ใช่ไฮดรอลิกหรอก เนี่ยน้ำมันเครื่องนี่ ดมกลิ่นก็รู้ดิว่าน้ำมันเครื่อง เดี๋ยวรอดูคันเขียวมาก่อนครับ แล้วก็ดูคันเขียวครับ น่าจะไม่ใช่คันเขียวหรอก รถใหม่เนาะ ไม่เป็นไรหรอก แต่มันน้ำมันเครื่องครับเนี่ย มันไม่ใช่ไฮดรอลิกครับ ไปไหน ถอยเปล่า คือถอยเข้า เราดูรถคันอื่นด้วย
ถ้าบวกนี่ลุกมานอนเปแล้วอันนี้ตามยาวแล้ว
น้ำมันเครื่องใครอ่ะเต็มพื้นเลย ไม่ใช่เอาลิกให้ลิกผมหยดอยู่นั่นนะแต่ว่ามันหยดไม่แรงเลย ให้ลิกผมมันใสอยู่เลยเพิ่งใส่ใหม่เมื่อวานเองแต่นี่น้ำมันเครื่องดำปิดปีเลยเนาะสาดเต็มทางเลยได้คารา
เขาแล้ว
บอ ไปไรรถแม็กไปไร
ไอ้ปั๊ม ปั๊มไอ้ ปั๊มเกณฑ์ไอ้ ปั๊มลมอ่ะ
บอ อ๋อรถพี่แม็กใช่ไหม อ๋อร็อกกี้ครับคันร็อกกี้ครับน้ำมันเครื่องแตก มันเครื่องสาดเลย รอดูครับ ให้แกมาก่อน มันหยดขนาดนี้มันวันละกี่ลิตรเนี่ยน้ำมันเครื่องเนี่ย <laughs> ดูดิเต็มพื้นเต็มทางเลย มันสาดไกลมากเลยครับเนี่ย ดูมันสาดจนเต็มทางหมดเลยดู ใช่หมดวันละ2 ลิตร 3 ลิตรเลยป่ะ <laughs> ของคันนี้แหละ มันออกกับตัวตัดบ่ แรงอีก <laughs> ตอนนี้ใกล้เสร็จแล้วครับนี่ วิ่งแป๊บเดียว เดี๋ยวก็ได้รับตังค์แล้ว อีกเลย น้ำมันเครื่องรถพี่ป่ะ แต่สาวว่าน้ำมันเครื่องรถพี่อ่ะ ที่สาดเต็มทางน่ะ แค่มันออกกับปั๊มอะไรปั๊มตัวนี้ลมอะไร ไม่รู้ สาวๆแกว่าผมบอกว่าใช่ของไฮดรอลิกผมไหมไม่ใช่ไฮดรอลิกผมเพิ่งใส่เองมันใสๆอันนี้มันน้ำมันเครื่องเลยแบบดำมิดเลย ไม่ใช่ของ115คันนั้นบอก แต่กันน็อกเลยเดี๋ยวเราถ่ายเราบอกอื่นก่อน หมดสาดเต็มทางเลยไม่ใช่หมดไปลิตร2 ลิตรแล้วบอก ไม่รู้ของใคร เดี๋ยวรอดู115มาก่อน ฮะ
ไม่ใช่
อ๋อตรงนี้แหละเนาะ
ไม่ใช่
อ๋อไม่ใช่ป่ะ
ไม่ได้ออกแรงเลย
เออ แล้วของใครหยดเป็นน้ำเลย ดัวสาดเต็มถนนเลยไม่รู้ของใครน่ะ ไม่ใช่ของร็อกกี้คันนี้ครับเดี๋ยวรอดู115ก่อน รอบอกเขาครับเพราะมันอันตรายมาก ขับไปเดี๋ยวนก มันเครื่องแห้งไม่รู้เรื่อง ใช่ไหม เขาว่าเป็นของร็อกกี้คันหนึ่งนะครับนี่ น่าจะคันนี้มั้ง ตอนแรกผมนึกว่ารถผมมันตกใจมันเลย ดูสาดเต็มทางเลยดู เดี๋ยวเราดูร็อกกี้คันนี้ครับ สาดเต็มทางเลยดู ทาง ไปดูว่าใช่คันนี้ไหม เห็นแม็กว่าคันนี้นะครับเพราะซีลไรรั่วข้อหลัง วู รั่วโคตรแรงอ่ะรั่วโคตรแรงเลย เฮ้ยรั่วอย่างแรงเลยพี่ รั่วแบบหยดเป็นไหลเป็นน้ำเลยมันจะเป็นไรไหม นั่นแหละดู มันจะเป็นไรไหม พังไหม แม่ก็มันจอด แกไม่รู้หรือเปล่าว่ามันรั่วแรงกว่าเดิม เนาะ หนึ่งเดียวในบ้านกวดครับท่อ อ๋อของคันนี้ครับนี่ โอ้ผมก็ตกใจหมดนึกว่ารถผมมันตอนแรกนะของผมมันปั๊มไฮดรอลิกอะมันหยดข้างล่างอะ มันเครื่องรั่วเลย ดูซีเนี่ยรั่ว ว้ารั่วอย่างน่ากลัวรั่วยาวเป็นทางเลย ไม่จอดโตไม่กลัวพังนี่ ไปเราไปทำงานกันพี่น้องเห็นแล้วไม่ใช่รถเรา นะครับ ตอนนี้เราก็ทำงานต่อครับ เพราะว่าเขาไม่จอด อ๋อ ถ้าที่น้ำมันเครื่องรั่วไม่จอดครับ ก็น่าจะไม่เป็นไรหรอก ก็แล้ว <laughs> กลัวแต่มันพัง ไม่พังหรอกมั้ง อีสัตว์ สาว จะทำงานต่อครับ ตอนนี้ก็ใกล้เสร็จแล้วครับพี่น้อง อีกไม่นาน อีกไม่เยอะ อีกไม่แยะ แป๊บเดียว เพราะเห็นรถไถเถ้าแก่ไปจอดทำอะไรตรงนั้นตั้งนาน จอดคุยอะไรหรือเปล่า น้ำมันผมก็จะหมดแล้วนี่ ถึงไหม 4 โมง เอ้ย ถึง 5 โมงไหม ตอนนี้บ่าย 3 แล้ว ได้ถึงอยู่มั้ง ได้อยู่อีกห้าเที่ยว ไปกลับก็เกือบ 10 อะ เหลือเที่ยว 180 พอครับ พอวิ่งอยู่ ดีกว่าจอด โอเคครับพี่น้อง เดี๋ยวคลิปนี้จบเพียงเท่านี้ครับ เรารู้สาเหตุแล้วก็บ๊ายบายครับผม ขอบคุณที่เข้ามารับชมครับ